สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็ตื่นเช้าๆมาเนาะอีแม่แต่งอยู่ครัวกินเพราะว่ามื้อนี้ก็อีแม่ก็อยู่เฮือนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะแนวอยู่แนวกินในยามเช้ามื้อนี้เนาะเพราะว่าอีแม่ก็แต่งกินหลากหลายกันเลยแล้วก็เฮาสิมากินข้าวเช้านำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้นี่ถือว่าอยู่ครบทีมเลยเนาะก็คืออันน้องชายไปนอนอยู่สวนเนาะหากก็มาเมื่อกี้นี่เฮาก็ได้อ่าตื่นเช้ามาแต่งอยู่ครัวกินท่าแล้วเนาะนี่อีแม่แกงบักเพิกเนาะบ่ใส่หยังเลยแล้วก็อันนี้ก็แม่นซี้นหมูเนาะที่เพิ่นฟักแล้วก็เพิ่นกำลังปิ้งเนาะแล้วก็อันนี้ซี้นตรงเหงิ่นเนาะนี่ซี้นเหงิ่นแม่กำลังปิ้งเนาะหอมๆได้ยินกลิ่นหอมมาแต่ไกลเนาะกลิ่นโชยมากนี่โอ้โหเมื่อกี้ว่าสิพาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะตอนนั้นแม่ตำเครื่องปิ้งเนาะโอ้เป็นตาแซ่บขนาดแต่ว่าอันบ่ทันเนาะเพราะว่านุ่นตื่นเช้ามาไปซักเครื่องอยู่ห้วยน้ำเนาะน้ำบ่ออกเป็นอาทิตย์ปลายแล้วพี่น้องอืมโอ้น่าแซ่บมากต้องได้ปิ้งกินข้าวเช้าเนาะปั้นข้าวเช้าก็คือกินแบบเต็มที่กินข้าวคือปกติเนาะอันนี้เป็นซี้นหมูแม่ฟักตอนเช้านี้เราอ่าเราลุกมาแต่งกินนี่นุ่นก็นุ่นก็ตื่นคือกันเนาะแต่ว่านุ่นตื่นมาแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของไปซักอยู่ห้วยน้ำเนาะเพราะว่าน้ำบ่ออกหลายมื้อบัดนี้กลับมาเพิ่นแต่งกินเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนุ่นตื่นหั้นก็เลาหาก็นึ่งข้าวซื่อๆเนาะปกติคันว่าแม่อยู่เรือนนี่เราก็จะบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเพราะว่าเลาเลาเลาตื่นเช้าเช้าเนาะแต่ว่าคันว่ามื้อใดเลาบ่อยู่นี่นุ่นตื่นเช้ากว่าเลาอีกเนาะนี่ช่วงนี้ก็โอ้โฮฟืนเนาะอันนี้มารีวิวเรือนครัวเราฟืนก็เริ่มหมดแล้วบ่มีฟืนแล้วเนาะปกติไปนาก็ได้คนละเล็กละน้อยจั่งซี้แหละเอามาเด้แถวนี้บ่แม่นอันอันอันนี้อันนั้นเดะเขาปะเครื่องอันเขาปะอันแนวผลปลูกหั้นน่ะให้มันแห้งเนาะนี่มีหลากหลายชนิดเลยปะโอ้มีดเพราะว่าดังไฟกุ่นๆอยู่เนาะนี่มีฮอดสาลีเขาเกาะจั่งซี้แล้วก็เชื่อว่ามันจะบ่มีมอดมีแมงมาหยังกินหั้นนะนี่ไว้ประมาณนี้เนาะนี่แม่ล้างหน้าล้างตาแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เป็นเรือนครัวอยู่ในบ้านเลยบ่มีหยังหลายตามภาษาบ้านนอกเนาะหมากเพิกนี่มันหลายแท้หลายว่าเนาะอยู่สวนแม่ก็เก็บมาใส่กระตาจั่งซี้แหละ อืม รีวิวเฮือนครัวที่ไม่มีอะไรเลย บ่ได้ก็แม่นแต่อันขี้ฝุ่นเนาะได้ปกปะไว้ ข้าวสารก็ใส่อยู่หม้อจังซี้ มีบ่อนใส่เนาะ สิเข้ามาแล้วก็ถอกใส่หม้อ <laughs> อืม รีวิวเฮือนครัว โอ้ คือสิแซ่บสุด น่าจะสุกได้ที่แล้วแหละ นี่ โอ้โห อ๋อ หอมเป็นตาแซ่บเนาะ ซี้นเหงียนได้นี่ อันนี้บ่แม่นเฮาได้เนาะ แม่นบ่แม่นเฮาซื้ออีก แม่นน้าเขาเจ้าไปได้กลับมาแล้วก็เขามาปั่นให้เฮากินหน่อยหนึ่งเนาะ สองสามตอนพี่น้อง อันอาหารกินยาก หายาก บ่แม่นกินยาก เบิ่งสุกแล้วว่ะ อื้อหือ เด็กเนื้อ แบบซี้เลยนะ มันจะแซ่บขนาดเลย นี่จะมาห่างข้าวกินข้าวเช้าเนาะ บางคนอาจจะกินข้าวเช้านี่กินน้อยๆ กินเบาๆว่าซั่นซะ แต่เฮือนนี่บ่แม่น เพราะว่าอันเขาเจ้าเฮ็ดเวียกหมดเด้ เป็นคนเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกหนักเนาะ ไปเวียกทุกมื้อเนี่ยกินข้าวน้อยนี่บ่ได้เนาะ อื้อหือ ว้าว ตก เสียดายเลยเนี่ย หอมสุดๆ กัดอยากกินละ อิ่มก่อน รสชาติแซ่บๆ บ่ได้กินโดน ตั้งแต่สมัยใดแล้ว บ่ค่อยได้กิน เพราะว่าบ่ได้ไปป่าเนาะ น้าลุงเขาเจ้ายังไปป่าไปหาอยู่หากินยังได้อยู่ เขาให้เรามาสี่ตอนพี่น้อง น่าจะเป็นตัวใหญ่สุดแหละ เบิ่งซี้นนี่เนาะ โอ้ย อย่าฟ้าวตกเด้ แฮงแนว แนวน้อยเด้ <laughs> แนวกินน้อยเด้ <laughs> สุกแล้วบ่เนาะ คือว่านาน อืม อันนี้ยัง ปิ้งปะไว้นี่แหละ ยังแดงอยู่ ซี้นหมูแม่ก็น่าจะสุกแล้วแหละ เราจะมาห่างผักเข้ากัน นี่หน้าตาซี้นของเรา โอ้โห มันจะแซ่บขนาดนั้นผักกับพร้อมเนาะ เดี๋ยวจะมาห่างผักเข้ากันพี่น้อง แบบนี้แหละคนลาวเฮานะตื่นเช้ามาก็แต่งอยู่ครัวกินห้างผักคอกผักเข้าเนาะสู่พ่อแม่กินปกติ บางมื้อเฮาบ่ทันเฮาอาจจะบ่บ่ได้กินข้าวนำกันเนาะบางคนอาจจะถามว่าเป็นหยังคือว่าบ่เห็นกินข้าวนำกันเนาะบางทีเฮาก็บ่ทันเด้เวียกก็ไปเวียกแต่เช้าอีพ่ออีแม่สิเขาเจ้ากินข้าวแล้วเขาเขาเจ้าไปแล้วเฮาก็เฮ็ดเวียกของเฮาปกติคือเฮาไปอ่าถ่ายคลิปถ่ายหยังจั่งซี้เนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกคือกันซั้นน่ะแล้วบางมื้อเฮาก็ไปนำพ่อแม่อยู่แต่ว่าบางมื้อเฮาบ่ได้ไปหั้นนะแล้วเฮาก็บ่ได้กินข้าวนำกันโอ้โฮหอมมากอันนี้เป็นซี้นหมูแม่ฟักแล้วก็ใส่อันห่อตองแล้วก็ปิ้งเนาะโอ้โฮหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดเลยนี่นะป๊าโธ่มีแมวใหม่แล้วแมวเลยดิโอ้ยแม่เฮ็ดแนวกินแนวเป็นตาแซ่บเนาะอย่านะอย่านะเห็นซี้นแล้วแมวเลยโอ้โหนี่หมักเพิกนี่บ่พลาดพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายแฮงแล้วเราบ่ได้ขายหั้นน่ะเนาะเราบ่ได้ขายเราอันเน้นแบบว่ากินอยู่เรือนเนาะขายก็บ่ได้ขายคนอื่นก็มีเฮาก็มีบัดซี้เนาะอยู่หมู่บ้านนี่คนคนขยันหลายบางคนบอกว่าอ่ามีมีดินไร่ดินสวนเนาะดินนากว้างปานนั้นเป็นคนรวยโอ้ยอยู่บ้านนี่เขาเจ้ารวยหมดเลย <laughs> คันว่าเป็นจะอันครอบครัวนู่นนี่น่ะมีดินไร่ดินสวนนี่น้อยที่สุดเพราะว่าเฮามาอยู่บ้านนี่อยู่หมู่บ้านนี่เฮาอยู่ตามหลังหมู่หั้นน่ะเพราะว่าพ่อแม่นู่นย้ายจากบ่อนอื่นมาอยู่เนาะแต่ว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาเจ้าก็บ่แม่นคนอยู่นี่บ่แม่นคนพื้นฐานอยู่นี่เนาะเขาเจ้าก็มีน้อยหั้นแหละมีน้อยกว่าคนอยู่หมู่บ้านนี่ก่อนซะเออนี่นะอาหารเช้าในวันนี้ทุกคนนี่มีปิ้งซี้นเหงินแล้วก็อันนี้อ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าว่าฟักซี้นหมูออมออมหวะหรือว่าอันปิ้งหั้นน่ะปิ้งแบบใส่ใบตองหยังเนาะเอาใบตองห่ออันนี้ก็นี่แกงหมักเพิกปกติพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาห้างผักเข้าสู่พ่อแม่กินอยู่เรือนเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็นั่งท่าอยู่เพิ่นเลยอยากกินข้าวเนาะเพราะว่าเราแต่งกินอยากดนหน่อยหนึ่งพี่น้องอืมแอปข้าวหยังแอปข้าวเหนียวลาวแท้ๆเนาะกินข้าวตอนเช้านี่ เด้ ข้าวนี่บ่ได้เป็นแอปเดียวได้สองพี่นะ นี่ลาวแท้ๆเนาะเวลาจะกินข้าวนี่มีแอปข้าวมีหยังจังซี่เนาะเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องไป นี่เนาะน้องชาย สิบ่ไปกินข้าวนำเฮาเนาะ <laughs> สิกินสินั่งกินข้าวผิงไฟอยู่เรือนครัวว่าซั่น อันนี้แหละ ตากล้องของเรา แต่ละมื้อแต่ละเดย์เฮ็ดเวียกนี่ อันแต่ละมื้อเนาะเราจะบ่ไปนั่งกินข้าวนำเฮาเพราะว่าอันทางทางอันแคมทางมันมีขี้ฝุ่นหลายนะพ่อแม่มักไปนั่งกินข้าวอยู่พุ่นเราจะนั่งกินข้าวอยู่อัน นี่อยู่เรือนครัวคนเดียวทุกมื้อ <laughs> ผิงไฟผิงหยังอยู่จังนี้เนาะ เออท่อเบิ่งจุคราเงียเนาะ <laughs> ท่อเบิ่งอันนี้นี่เด้ เนาะ กินข้าวคนเดียวจังซี่เนาะเป็นคนที่แบบว่าอายกล้องบ่อยากออกจากกล้องเด้สภาพก็คือดีปากคำหนึ่งกับปากเนาะ อืม นี่ก็กินอันนี้เนาะยังมีอยู่อันปิ้งเลยนะ สภาพนั่งกินข้าวคนเดียวก็แซ่บอยู่วะ โอ้แซ่บ <laughs> นี่ตอนนี้คือเฮาห้างผักข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือของกินเมื่อกี้ยังบ่หมดเนาะอีแม่อันตำแจ่วมะเขือแด่แล้วก็มื้อวานนี้ยังมีออลามหนังเนาะ แซ่บๆแล้วก็ปิ้งตัวเงินแล้วก็ นี่ หมักเพิกเนาะสิเว้านี่ยากแท้ยากว่าหมักเพิกกับอัน ปิ้งซี้นหมูเนาะอืม พ่อกับแม่กินข้าว แซ่บๆ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันเนาะ ของกินบ่หลายปานใดเลย <laughs> เด้พ่อแม่นุ่นเนาะหลายคนอยากเห็นอันนี้แหละพ่อแม่ บ่ค่อยอันได้อันออกกล้องนำกันแล้วก็บ่ได้ ส่วนหลายบ่ได้กินข้าวนำกันเนาะ <laughs> เมื่อถึงกูจะอยู่อี <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้บ่มีตากล้องเนาะตากล้องเรากินข้าวอยู่อั่น อยู่อั่น ในเรือนครัวคนเดียว กินข้าวกับอันมะเขือจิ้มเขือ <laughs> ข้าวคำใหญ่ <laughs> อ้อลำหนังมื้อวานแซ่บ
กินยังก็กินมาฮะ ดีแล้ว ก็มา
<laughs> แล้วมาโอ้ หลาม บ่กินข้าว
ก็ไอ้ก็ไม่เอา
หมดแล้ว มันก็เฮือนเด้อ อืมมาเริ่มกินข้าวนำกันพี่น้องป้อคมแซ่บข้าวจนตก มื้อนี้เขากิน เขากินหลายหน่อยหนึ่งเพราะว่าอั่น แม่มาแต่งกินอยู่เรือนเนาะปกติเราอยู่เรือนแล้วเราก็บ่ได้แต่งกินหลายเนาะ มันแต่งสองอย่างนี่ถือว่าหลายแล้วแต่ว่ามื้อนี้แม่มา มาเรือนแล้วก็เพิ่นก็แต่งกินหลายเป็นพิเศษเพราะว่าอั่น ลาวมักอั่นห่อไปอั่นสวนงัวไปหยังจั่งซี้เนาะ เวลากินข้าวแล้วแล้วก็ห่อไปเฮ็ดเวียกอยู่อั่นอยู่ไร่อยู่นาหั้นแหละเนาะ ก็เลยแต่งหลาย เรือนจะอยู่ติดแคมทางก็จะนั่นอั่นเสียงรถยาวรถลาก รถหยังเนาะ อืมมาได้กินข้าวนำกันโอ้มะเขือมันแซ่บขนาดเลย อืม นี่สิ้นเงินพี่น้อง <laughs> กินสิ้นเงินเลือก แซ่บ หอมเครื่องเคียงคันมีหมักแคนแฮ่งแซ่บบ่มีหมักแคน แคนทา อืม อื้อหือแซ่บหนังกรอบๆ หนัง
什么嘛？
มาเด้อๆพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะนุ่นก็ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ สวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย